ดูน้องเกลแต่งชุดสวยร่วมลอยกระทงพีคทุกฉากทุกตอน บ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ไม่พลาดเลยสักปีกับเทศกาลวันลอยกระทง และปีนี้ชมพู่อารยาก็นำทีมลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลมาลอยกระทงด้วยกันอีกแล้ว พร้อมช็อตน่ารักน่ารักที่ไวรัลเรียกเสียงหัวเราะ และรอยยิ้มให้แฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง จนหลายคนนั้นต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบด้วยความรักและความเอ็นดูสาวน้อยของบ้าน รู้เรื่องทุกอย่างรู้จักต่อมือต่อแขนตั้งแต่คุณยายหนิงที่บ้านสวนน่ารัก ฉันขำสุดเสียงกระทงใบแรกตอนสองขวบสองเดือนคว่ำต่อหน้าต่อตา กระทงคว่ำหน้าคว่ำตามเอ็นดูน้อง นางนพมาศปล่อยกระทงล้อฟรี คว่ำทันทีลูกเอ้ย ชอบอะสังเกตตั้งแต่ลอยบ้านยายละ น้องเกลทำไมรู้ว่าต้องจับแขนเพื่อร่วมบุญ ตอนนั้นจับแขนคุณยาย วันนี้จับแขนพี่สาย จับแขนป้าเจี๊ยบ น่ารักที่สุดลูกเอ้ย ชอบความน้องเกลจับมือจับแขนทุกคนได้รอยทุกกระทงเลยค่ะ จากหลักฐานคลิปไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าแม่หรือเจ๊ทำกระทงคว่ำ แต่เจ๊เบะแล้วชัดเจน คนของสังคมมากค่ะเจ๊ ลอยลอยแตะแตะมือทุกคน จอยมากๆ ดาราสาวคว่ำกระทงซะแล้ว บุญจะส่งให้เราสุขใจ น้องเกลรู้จักจับแขนตลอด ตอนคลิปใหญ่ๆก็เช่นกัน น่ารักมากค่ะ ตัวแค่เนี้ยรู้จักแตะแขนแล้ว ฉลาดเกิน ได้เลยค่ะว่าครองใจคนทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆค่ะน้องเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ